ครับฝากถึงนะที่กำลังคิดจะทำคลิป reels นะครับ ถ้านาไม่ได้รับเชิญ ให้ ใช้เสียงของ Facebook นะครับ นาลงไปนี่ นาจะถูก Facebook เห็นว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ทันทีนะครับสำหรับนาที่จะเริ่มทำนะครับ ผมแนะนำว่าเริ่มทำนาเริ่มทำนี่ ใช้เสียงที่มีเป็นจากจะใช้เสียงจริงๆให้ใช้เสียงเป็นเสียงดนตรีนะครับเสียงดนตรีที่ไม่มีเนื้อร้องนะครับเป็นเสียงแคนเสียงพิณเสียงอะไรก็ได้นะครับ แต่นะอย่า ไปเอาเห็นเขาลงกันได้ก็อย่าไปลงตามเขาอันนั้นเขามีเลเวลแล้วนะครับคนที่เขาลงไว้นะครับ ก็อย่าไปทำตามเขานะครับ เพราะว่าอันนั้นเขามีเลเวลของเขาแล้ว อย่างเงี้ยครับมันจะมีให้เลือกเนี่ยครับ เนี่ยถ้านา ได้เข้าไปเลือกนี่ ไม่ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาทำให้เป็นเลเวลของ คนที่เขาผ่านเกณฑ์ไปแล้วนะครับ อย่างเงี้ยเลือกเป็นเสียงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเลือกไปได้นะครับ ไปนี่ครับ ฝากไว้ครับนะที่คิดจะทำคลิปเร็วนะครับ ให้ศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ